สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่ สาม นัดแก้มือล้างตา มุมแดงต่อให้ หนึ่ง ปอนด์ ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูคู่ชกกันครับ มุมแดงขุนศึกสอเดชพันธ์ อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวา จังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายสอเดชพันธ์ เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด ไล่แขนแทงยัดไส้อาวุธหนักแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟต์ล่าสุด กันยายน หกสิบห้า แพ้คะแนนเพชรนำชัยสจโต้งประจีน ตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าสารา ธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรเอกเกียรติจำรูน อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดสระบุรี ซ้อมที่ค่ายเกียรติจำรูน ชื่อเดิมฟ้ามีชัยสอเพชรจำหลัด เป็นมวยเข่าจับในเหนียวสาดแข้งแรง ขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟต์ล่าสุด ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ ตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้ม ธันวาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนขุนศึกสอเดชพันธ์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่สภาพร่างกาย ฟอร์มที่สดกว่า อาวุธหนักแรงกว่า ความมั่นใจ เวทที่ชกประจำดีกว่า ส่วนตัวชอบไปที่ขุนศึกสอเดชพันธ์ จะย้ำแค้นเอาชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นทุกยกครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับการชี้ก่อนชกสำหรับคู่มวยปรับเปลี่ยน คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับและหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้าม ให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้ปีใหม่นี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี และโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยรวยเฮงๆกันทุกคู่ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ